สวัสดีครับพี่น้องก้องปลายสุขุสุขคนนะครับมื้อนี้สิไปล่องวาว เรดาร์ เมตรยี่สิบนะครับพี่น้องตัวนี้ตัวไม้ได้พี่น้องนี่ นี่ครับเพิ่งแกะออกจากถุงเลยพี่น้องนี่ เดี๋ยวสิประกอบไปเบิ้งพี่น้อง เดี๋ยวสิไปล่องอยู่ หมองแลนเลยเด้อพี่น้องนี่ตัวไม้เลยเด้อครับผมนี่ เนี่ยพี่น้อง คุณนะครับตัวหนึงอยู่พุ่น ตัวนี้จริงๆอัน แต่ก่อนเคยสร้างมาเนี่ยมันสิเป็นเมตรห้าสิบนะครับพี่น้อง เดี๋ยวนี้เขาเฮ็ดมาอาจสิหน่อยลงจังหน่อยเป็นเมตรยี่สิบนะครับ เดี๋ยวพาไปแล่นอยู่บังคุณเลยเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวรอติดตามครับผม หลังจากประกอบเสร็จแล้วนะครับพี่น้องนี่ครับก็สิมาล่อง เอาตั้งไว้รู้สึกว่าลมจะไปทาง ที่ตะวันออกเฉียงเหนือนะครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวมารอเบิ่งเด้อว่าสิขึ้นหรือบ่ขึ้นพี่น้อง ขึ้นแล้วพี่น้อง โอ้แต่ว่าย้อนแสงจังหน่อยเด้อครับผม ลมก็บ่ค่อยมีเลยครับ มีน้อยเดียว แต่ว่าเบาอันนี้มันขึ้นง่าย <laughs> นะครับผม เนี่ยครับ เดี๋ยวสู้ไปเบิ่งพี่น้องปล่อยเสือกบ่ทันยาวปานใดเด้อครับ นี่ครับอยู่อยู่นิ้วก้อยผมนี่ครับนี่ นี่ครับยังเหลือครึ่งหนึงอยู่ แต่ว่าก็ขึ้นไปแล้ว ขึ้นง่ายขึ้นง่ายพี่น้องว่าวเรดาร์นี่ นี่ครับนี่ผมซูมเขาไม่ไกลเนาะ นี่ครับอยู่นิ้วมือผมยังอีก เดี๋ยวก็จะค่อยๆปล่อยไป นะครับพี่น้องโอ้ติดลมแล้วพี่น้องพุ่นน่ะ ขึ้นดีขึ้นดีพี่น้องว่าวอันนี้ <laughs> ว่าวเขาจะเอาเฮ็ดเอาเองเนาะครับเนาะ ครับผม สนใจมาเบิ่งที่ร้านได้เด้อครับผม ลงนะครับพี่น้อง พอดีก็ล่องบ่โดน นะครับ สภาพงานวาวกะประมาณนี้ครับพี่น้อง เมตรยี่สิบครับผมวาวเรดาร์ร้อยยี่สิบเซน นะครับขึ้นดีนะครับพี่น้อง เพราะว่าจะเป็นวาวหยังกะ เอามาเล่นได้ที่เก่านะครับ พี่น้องคนมักวาว นะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ